ท่านแรกครับอาจารย์ครับ คุณเรนโบว์ครับพิมพ์มาถามว่าคุณแม่อายุ 87 ปี อยู่ระหว่างรอผลการตรวจชิ้นเนื้อที่ตับ ตอนนี้เนี่ยมีภาวะแทรกซ้อนก็คือไอ จะสามารถใช้นวัตกรรมของอาจารย์ได้เลยไหมคะ ไม่อยากจะรอผลตรวจกลัวจะลุกลามค่ะ
ครับรีบๆเลยครับแล้วก็อายุ 87 แล้ววิธีการที่ไปจัดการกับมะเร็งด้วยวิธี ในโรงพยาบาลเนี่ย มันจะทำให้มีผลข้างเคียงนะครับ 87 แล้วมันจะทนผลข้างเคียงตรงนั้นไม่ไหว มันวิธีการที่จัดการกับมะเร็งก็คือสร้างสเต็มเซลล์ขึ้นมากระตุ้นสเต็มเซลล์ให้มันจัดการกับมะเร็งโดยตามธรรมชาตินะครับนะ ใช้ได้เลยครับใช้สูตรที่ อาจจะสูตรที่เราพัฒนาล่าสุดนะครับ ก็เป็นสูตรสีเขียวพลัสนะครับ
คำถามเกี่ยวกับเรื่องมะตอนนี้ยังไม่มีครับอาจารย์
ยังไม่มีโอเคถ้าไม่มีตอบผมพูดต่อนะครับ อีกรายหนึ่งก็เป็นมะเร็งปากมดลูกระยะ 2 เหมือนกันนะระยะแรกๆ
ปกติจะมีรอบเดือนมาประมาณสัก3วันนะคะมาประมาณสักอาทิตย์กว่า10วันก็ไม่หยุดต้องมาใส่แพมเพิร์สนะคะเป็นประมาณสักวันหนึ่ง2วันก็ไปหาหมอนะคะเขาก็บอกว่าพบว่ามีก้อนประมาณสัก 3-4 เซนนะคะ
ครับ
เป็นมะเร็งปากมดลูกระยะ 2B คิดว่าถ้าเลือดมันไหลเยอะขนาดนี้ก็กลัวค่ะเพราะว่ามันเลือดมันไหลไม่หยุดแล้วไหลเยอะมากค่ะ
ก่อนจะได้เข้ารับการฉายแสงเนี่ยมันก็มีเวลาประมาณสักเดือนหนึ่งนะฮะที่จะต้องทำเรื่องติดต่อราชการหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตครึ่งเดือนก็ตัดสินใจเข้ามาพบกับท่านอาจารย์ดร.พิเชษฐ์นะครับอาจารย์ก็ไล่ดูข้อมูลอาจารย์ก็บอกว่าต้องลองใช้ผลิตภัณฑ์ดูก่อนไอ้เราเครียดแต่อาจารย์ก็ยิ้มสบายๆไม่ต้องกังวลอะไร
ครับ อืม
ก็เลยนำกลับไปให้ภรรยาลองทาน
นับดูเลยค่ะ10วันเลือดที่ไหลก็เริ่มลดลงเรื่อยๆต้องใส่ผ้าอนามัยแล้วก็คือไม่มีติดผ้าอนามัยเลยนะคะ
ครบวันที่10เนี่ยเขาก็เฮเลยเพราะว่า วันที่11ลุ้นแล้วก็ไม่มาแล้วก็
ครับ
ทีนี้กำลังใจก็จะมาเยอะมากเลยครับ สร้างความมั่นใจให้ตัวเองเยอะมากพอกำลังใจดีความเครียดเขาก็ลดลง
อืม ครับ
มันก็จะ ทำให้ร่างกายเนี่ยกลับมามีภูมิแล้วก็แข็งแรงเพิ่มขึ้นกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติสุขอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ มันก็ดีใจมากครับ
มีการกระตุ้นสเต็มเซลล์ และให้สเต็มเซลล์นั้นเปลี่ยนเป็น killer T cell โดยมังคุดเสริมฤทธิ์ก็จัดการกับปัญหาปากมดลูกได้ โดยที่ไม่ต้องทำเคมีบำบัด แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงนะครับสุขภาพแข็งแรงครับ มีคำถามก็เชิญเขียนเข้ามาเลยครับเกี่ยวกับมะเร็งนะเชิญครับ
จากคุณทัศนีครับอาจารย์ครับคุณทัศนีถามว่ามังคุดเสริมฤทธิ์ที่อาจารย์พูดถึงในการจัดการกับมะเร็งก็คือตัวมังคุดเสริมฤทธิ์สูตรสีเขียวพลัสพลัสใช่หรือไม่คะ
ใช่ครับสูตรสีเขียวพัดพลัสนี่คือสูตรล่าสุด ซึ่งเรา มีการ เสริมศักยภาพของ Killer T Cell ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้มีความสามารถในการเห็น มะเร็งของ Killer T Cell ได้ชัดเจนมากขึ้น เมื่อมันมองได้ชัดเจนมากขึ้น มองหาได้ง่ายขึ้นมันก็จัดการกับเซลล์มะเร็งได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นครับและนี่คือสูตรล่าสุดที่ปัจจุบันนี้ก็ได้รับการตอบรับจากการใช้ค่อนข้างดีนะครับ มันไม่มีผลข้างเคียงเลยครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ท่านถัดมาครับเป็นเรื่องมาอีกสักเรื่องนะครับอาจารย์ท่านนี้ครับคุณพันนีครับถามว่าอาจารย์คะถ้าเป็นตับแข็งแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นมะที่ตับระยะลุกลามเนี่ยถ้าใช้นวัตกรรมของอาจารย์พอจะช่วยได้บ้างไหมคะ
ช่วยแล้วครับมีคนที่ได้รับการช่วยแล้วเป็นสิบสิบเป็นร้อยร้อยคนเนาะ ใช้สีเขียวธรรมดาเนี่ยแหละครับ วันละ6แคปซูล นะแต่ถ้าจะให้เร็วก็วันละ9แคปซูล เดือนหนึ่งผ่านไปก็จะพบว่าอาการดีขึ้นครับ
คุณจิราพรครับถามว่า เป็นมะที่เต้านม ช่วงด้านบนหน้าอก ตอนนี้เนี่ยกำลังใช้มังคุดเสริมฤทธิ์สีเขียวพลัสพัสอยู่ แล้วถ้า กิน สามารถกินอาหารได้ตามปกติแล้วก็กินเห็ดเพิ่มเติมเพื่อบำรุงสุขภาพได้ไหมครับ
ได้ครับแต่อาหารปกติคงจะไม่ใช่คือหนึ่งประการแรกที่หนึ่งลดอาหารหวานทุกชนิด ลดน้ำตาลนะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ ครับลดแป้งลดน้ำตาลก็ แล้วก็ออกกำลังกายนอนหลับให้เพียงพอนะครับ
แล้วก็คำถามที่ คุณจิราพรหมายความว่าถ้าทานพวกข้าวโอ๊ตเสริมนะครับอาจารย์รวมถึงพวกเห็ดเป็นผัดเห็ดอะไรพวกนี้ครับเห็ดต่างๆ
เห็ดก็ได้เห็ดใช้ได้ครับ แต่ผัก แต่ผลไม้ก็ได้แต่อย่าให้เป็นผลไม้หวานนะครับ ข้าวโอ๊ตก็ได้ครับ
จากคุณสุนีครับคุณสุนีเลิศชัยประเสริฐครับถามว่า เป็นมะที่ปอดผ่าไปแล้ว1กลีบแล้วก็คุณหมอแจ้งว่าเป็นระยะที่1แต่ยังไม่ลุกลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองกำลังนัดติดตามดูอาการสามารถใช้นวัตกรรมอาจารย์ได้ไหมคะ
เหมือนกับคุณชุติมาเลยครับ นะ เหมือนกับคุณชุติมาเลยครับ ก็เพียงไม่ถึง3 เดือนครับทุกอย่างจบสิ้นนะครับ
ก็สามารถใช้
แล้ว กรณีอย่างเนี้ย มีตัวอย่างอย่างนี้ผมว่าเมื่อคุณเชื่ออะไรนะ
คุณสุนีครับ
คุณสุนีรีบๆเลยนะครับเข้ามาครับค่าใช้จ่าย ถ้าเป็นเวลา3 เดือนก็ 20,000 นิดๆนะแต่ว่า3 เดือนเสร็จแล้วก็เพื่อจะดูแลร่างกายไปต่อเนื่องก็อีกสัก3 เดือนครับก็จบ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าสุขภาพจะแข็งแรงมาก มีการย้อนวัยเกิดขึ้นด้วยครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ท่านถัดมาคำถามถัดไปเลยนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับอันนี้ยังไม่ใช่เรื่องมานิดนึงนะครับคุณวิเชียรครับคุณวิเชียรพุทธิพรถามว่าผมมีปัญหาต่อมลูกหมากโตครับกลัวว่ามันจะกลายไปเป็นมะสามารถใช้นวัตกรรมของอาจารย์ป้องกันได้ไหมครับ
ต่อมลูกหมากโตซึ่งเป็นอาการของคนที่อายุสูงอายุเกิน 50% นะของคนที่ สูงอายุนะครับจะมีโรคอย่างนี้ เรามีสูตรที่สามารถจัดการตรงนั้นได้แล้วก็ทำให้ สามารถ ขับปัสสาวะได้อย่างสะดวกสบายไป ก็เป็นสูตรสีชมพูนะครับ ใช้วันละ แค่วันละ2แคปซูลก็พอครับ
ครับ แล้วก็คุณสุนีพิมพ์มาถามเพิ่มเติมครับอาจารย์ถามว่า มีผลกับตับหรือไตไหมคะอาจารย์
มีครับก็คือทำให้ตับและไตทำงานดีขึ้นครับ จากการที่กระตุ้นสเต็มเซลล์นะครับสเต็มเซลล์ก็ไปซ่อมแซมถ้าหากว่ามีโอกาสที่ผิดปกติอย่างเช่นกรณีของคุณสมพงษ์เมื่อกี้นี้ตับและไตทำงานไม่ค่อยดีตอนที่เริ่มแต่เข้ามาใช้ พอ ไปผ่านไปแล้ว สัก6 อาทิตย์ก็พบว่าตับและไตทำงานดีขึ้นเป็นปกติอีกทีครับ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์คำถามถัดไปนะครับคุณ PD Interior Design ครับถามว่ารบกวนอาจารย์ด้วยครับตอนนี้แฟนผมเนี่ยเป็นมะมีก้อนเนื้อที่ช่องท้องด้านขวาขนาด15เซน มีอาการปวดมากแพทย์ได้ให้มอร์ฟีนชนิดเม็ดมาเพื่อแก้อาการปวดครับผมใช้ตัวบิมสีเขียว plus plus 9 แคปซูลอยู่มีความจำเป็นต้องปรับเพิ่มขนาดไหมครับ
ถ้าขนาดถึงขนาดนั้น 10% ได้มีการเอาผ่าออกไหม
15 เซนคิดว่าน่าจะยังครับอาจารย์เพราะว่าไม่ได้บอกว่าผ่าหรืออะไรยังไงครับ
ครับ 15 เซนก็ค่อนข้างใหญ่เนาะเป็นที่ไหนนะ
ที่ช่องท้องครับขนาด15 เซน
ครับโอเคจะผ่าไม่ผ่าก็แล้วแต่คุณนะครับเอาออกแต่ว่าใช้ ขนาดนี้แล้วก็เริ่มปวดแล้วใช้12แคปซูลเลยครับ
ครับควรเพิ่มปริมาณขึ้นนะครับจาก9เป็น12ลองดูนะครับ
ครับ
ครับท่านถัดมาครับอาจารย์ครับคุณสิริเพนครับถามว่า เคสมะที่ต่อมน้ำเหลือง ใช้มังคุดเสริมฤทธิ์อย่างเดียวใช่ไหมคะไม่ได้รับอย่างอื่นเลยถูกต้องไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ วันละ9แคปซูลครับกรณีคุณสมพงษ์นะ
ขอบคุณครับ ท่านนี้ครับคุณการฉัดครับคุณการฉัดดาวเรืองถามว่า เป็นมะที่ปากมดลูกและที่กระเพาะปัสสาวะ ใช้มาแล้ว5สัปดาห์ตอนนี้เลือดหยุดไหลแล้วอยากทราบว่าถ้าใช้ไปต่อเนื่องก้อนเนื้อจะยุบลงหรือไม่คะอาจารย์
อ๋อแน่นอนครับ ถ้าไปตรวจตอนนี้คงจะยุบแล้วอ่ะ ก็ใช้ต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งแน่ใจว่ามันยุบเนาะนะ
ครับแล้วก็คุณ PD Interior Design ครับอาจารย์ที่บอกว่าที่ท้องของแฟนมีก้อนเนื้อขนาด15เซนครับแล้วก็ใช้ของเราอยู่แล้วอาจารย์แนะนำให้เพิ่มปริมาณคุณ PD บอกว่า ตอนนี้เนี่ยคือไม่สามารถผ่าได้ครับอาจารย์เนื่องจากว่าตัวก้อนเนื้อติดกับหลอดเลือดดำครับ
ครับก็คงใช้วิธีนี้ครับก็ใช้ของเราแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารนะครับ ดูแลเรื่องอาหารอย่ากินหวานนะครับ ถ้าสามารถออกกำลังกายได้บ้างก็ขอให้ออกกำลังกายให้เหงื่อออกทุกวันนะครับ แล้วก็ กินอาหารที่เป็นโปรตีนนะ เพิ่มขึ้นนิดนึงครับ แล้วก็นอนหลับให้เพียงพอครับ
ขอบคุณครับอาจารย์คุณสุนีครับพิมพ์มาถามว่าเรื่องอาการของ ที่มะที่ปอดนะครับที่ว่าตัดออกไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากใช้แบบเดียวกับคุณแม่ของน้องปา จะต้องใช้ตัวไหนคะอาจารย์
สีเขียวพลัส
สีเขียวครับครับ
วันละ9แคปซูล คุณสุนีครับ โชคดีที่คุณได้ดูนะ ได้ดูรายการถ้าคุณไม่ได้ดูคุณก็คงไปใช้วิธีการรักษาแบบทั่วๆไปที่เขาทำกัน ซึ่งผลข้างเคียงมันก็จะเยอะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่สามารถจัดการปัญหาได้ภายใน3เดือนเป็นปีแน่นอนครับ อย่างเช่นกรณีคุณชุติมาเมื่อกี้นี้ ถ้าไปใช้วิธีการมุ่งเป้า เขาก็ต้องใช้ เวลาถึง2ปี แล้วแต่ละเดือน ก็ค่าใช้จ่าย แสนกว่าบาท แต่วิธีการ ใช้ สูตรเซมเซลล์ของเราเนี่ย ก็ประมาณ 20,000 บาทนิดๆในเวลา3เดือนครับ
ท่านนี้ครับอาจารย์ขออนุญาตนะครับคุณ AQTP ครับถามว่าสูตรสีเขียว plus plus เนี่ยสามารถช่วยเรื่องลดน้ำตาลในเลือดให้กับคนที่เป็นเบาหวานได้บ้างไหมครับ
โอ้ถ้าลดน้ำตาลในเลือดสำหรับคนเป็นเบาหวานนี่ เรามีสูตรที่ไม่ต้องถึงขนาด เราสามารถใช้สูตร4แคปซูลต่อวัน ลดน้ำตาล ได้ชัดเจน แต่ไม่ใช่คนเป็นมะเร็งด้วยนะ ทำเหมือนกับ การลดน้ำตาลของคนเป็นเบาหวานนี่เราจัดการได้ง่ายๆ นะ เรามีสูตรสีฟ้านะครับ ซึ่งใช้เพียงไม่กี่แคปซูลต่อวันครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
ก็จัดการด้วยการกระตุ้นสเต็มเซลล์เหมือนกัน แต่ว่าให้สเต็มเซลล์เนี่ยเปลี่ยนไปเป็น T regulator หรือ T regulatory T cell เซลล์ที่ทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยถูกควบคุมไม่ให้มีมากเกินไป ก็จะสามารถลดอาการเบาหวานได้ ไอ้ T regulator ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็เป็น เซลล์ที่นักวิทยาศาสตร์ 3 คนได้มีการศึกษาจนกระทั่งได้รับรางวัลโนเบลนะฮะ ว่าสามารถที่จะ เป็นเซลล์ที่ ช่วย จัดการกับอาการแพ้ภูมิตัวเองได้เบาหวานก็เป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองอาการหนึ่งนะครับ แต่เราไม่ได้ ศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีเรื่อง T regulator เราสร้างมันขึ้นมานะครับ สร้างขึ้นมาเพราะว่าเรารู้ว่ามันมีทำอย่างนี้ได้ เราก็ได้สร้างขึ้นมา โดยการใช้สารสกัดจากมังคุดเสริมฤทธิ์ครับ แต่คนละสูตรกับที่ใช้จัดการกับมะเร็งครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ไปที่คำถามถัดไปนะครับคุณนิสากรครับถามว่า ดิฉันติดเชื้อ HPV 2 กล้องแล้วเซลล์ คุณหมอบอกว่าเซลล์เริ่มผิดปกติถ้าเกิดว่าใช้นวัตกรรมจะพอช่วยลดปัญหานี้ได้ไหมคะอาจารย์เพิ่ง2 กล้องตรวจ
จัดการให้มันหมดไปเลยครับไม่ใช่ลดครับ จัดการได้หมดเลยครับ
ติดเชื้อ HPV มันเป็นไวรัส
HPV ก็
ครับ ก็จัดการได้
มะเร็งปากมดลูก
ครับ โอ้ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับอาจารย์
ไม่ต้องกังวลครับ
ครับ
จัดการได้สบายๆครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์งั้นไปคำถามถัดไปนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ท่านถัดมาครับคุณทัศนีครับถามว่า มะที่ต่อมน้ำเหลืองรักษาแล้วล่าสุดเนี่ยก็เหลือ2มิลตอนนี้กำลังใช้มังคุดเสริมฤทธิ์อยู่สามารถจะทานของหวานได้บ้างไหมคะอาจารย์จะได้ชื่นใจสักหน่อย
ก็ให้มันหน่อยหนึ่งนะ แต่ว่าขอให้รู้ว่า ของหวาน รสหวานมันก็เป็นอาหารของมะเร็ง คุณกินมะเร็งกินอาหารเมื่อไหร่อาหารหวานเมื่อไหร่มะเร็งมันก็เต้นระบำชอบใจเลย นะครับ
ครับ
คิดถึงตรงนี้แล้วกันนะ อดนิดหน่อย ก
ครับ อดัไว้
บเลี้ยงมะเร็งให้มันโตขึ้น
ครับอดใจไว้ก่อนนะครับอาจารย์
ว่ายังไงดี ฮะครับ
ครับงั้นก็ขออนุญาตไปท่านถัดไปนะครับ คุณสุภัทราครับถามว่า ติดตามมาจากไลฟ์ครั้งที่แล้วค่ะอาจารย์ ครั้งที่แล้วที่ปรึกษาอาจารย์ว่าแพทย์ประเมินว่ามีความเสี่ยงเป็นมะที่ไทรอยด์แล้วก็ให้ผ่าตัดออกครั้งที่แล้วอาจารย์แนะนำว่าให้ลองใช้สีน้ำตาลวันละ9แคปซูลดูอยากสอบถามว่า ดิฉันเนี่ยควรไปเจาะชิ้นเนื้อเพื่อตรวจดูว่ามันจะเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่าดีไหมคะ
ถ้า ทำได้ก็ดีครับ เพื่อความสบายใจเนาะ แต่ถ้าหากว่ามันเป็น มะเร็งก็ไม่ต้องห่วงนะ เรามีวิธีการจัดการอยู่แล้ว
ท่านนี้ครับอาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์ท่านนี้ครับคุณเรนโบว์ครับถามว่านวัตกรรมอาจารย์มีกี่แบบคะเห็นอาจารย์บอกว่ามีทั้งแบบสีเขียวสีชมพูมันต่างกันอย่างไรคะแล้วถ้าอยากฟังควรทำอย่างไรคะ
โอ้เรามีอย่างนี้ครับ มังคุดเสริมฤทธิ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราใช้ สารสกัดจากพืช5ชนิดนะครับ มาผสมกัน เมื่อเรามีวิธีการสกัดแตกต่างกันและผสมกันด้วยสัดส่วนแตกต่างกัน เราก็จะได้สูตรที่แตกต่างกันในการกระตุ้นสเต็มเซลล์ให้สเต็มเซลล์เนี่ยไปดูแลสุขภาพ ด้วยวิธีการต่างๆกันด้วยประสิทธิภาพต่างๆกัน เพราะฉะนั้นด้วยวิธีการของเราการวิจัยของเราและการพัฒนาของเราจึงทำให้เกิดสูตรที่จัดการกับปัญหาสุขภาพได้ครบทุกสูตรเลยนะครับตั้งแต่เบาหวานข้อเข่าเสื่อมตับเสื่อมไตวายอะไรทั้งหลายแหล่เยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าเรามีเท่าไหร่มีเยอะครับ 20-30 อันครับ
ขออนุญาตจากคุณสุภัทราอีกนิดนึงนะครับที่คุณสุภัทราถามมาว่ามีความเสี่ยงจะเป็นมะที่ไทรอยด์แล้วก็กำลังจะเริ่มใช้ นวัตกรรมสีน้ำตาลวันละ9แคปซูล คำถามของคุณสุภัทราถามว่า ตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีนัดเพื่อเจาะตรวจดูว่าเป็นมะที่ไทรอยด์ไหมในวันที่15คำถามก็คือสินค้าตอนนี้นวัตกรรมอยู่ในมือแล้ว
ดีครับ กินเลย
ควรจะกินเลยหรือว่าควรจะ
กินเลย กินเลย
ไปเจาะก่อนแล้วค่อยกินครับอาจารย์
กินเลยรอไว้ทำไม
ครับรอทำไมใช่ไหมครับ
คือถ้าหากไม่จัดการมันก็ทำให้คุณสาวขึ้นเนี่ย
ครับ แล้วทีนี้
ถ้ามันไม่มีมะเร็งให้จัดการเนาะ
ครับ
มันทำให้คุณสาวขึ้น
ทีนี้คุณสุภัทราครับครับอาจารย์ขอบคุณครับขอโทษครับ คุณสุภัทราพิมพ์มาถามนิดนึงครับถามว่า ควรจะทานไปใช้นวัตกรรมอย่างน้อยเนี่ยกี่เดือนแล้วในระหว่างใช้จะรู้สึกอย่างไรบ้างคะอาจารย์
คุณใช้อยู่แค่5วัน7วันคุณก็รู้สึกแข็งแรงขึ้น นะ2อาทิตย์เนี่ยชัวร์ๆเลยบางคนรู้สึกแข็งแรงสดชื่นแจ่มใสมากความมั่นใจมันก็มานะครับ แล้วก็ใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆมะเร็งมันก็หายครับ ชัดๆตามธรรมชาติ ถ้าคุณเป็นคนในโลกนี้นะ ถ้าคุณเป็นคนในโลกนี้นะ คุณสามารถสร้างสเต็มเซลล์ด้วยมังคุดเสริมฤทธิ์เหมือนกับทุกๆคน แล้วสเต็มเซลล์ที่คุณสร้างขึ้นมาจะถูกสารสกัดมังคุดเสริมฤทธิ์เปลี่ยนให้กลายเป็น killer T cell ที่คอยจัดการกับมะเร็งอย่างมุ่งเป้า จัดการแล้ว killer T cell ก็เปลี่ยนเป็นเซลล์ ความจำที่ป้องกันไม่ให้เซลล์มะเร็งกลับมาอีก ประสิทธิภาพสุดยอดไหมครับ นะครับง่ายๆนะครับ แล้วทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติทั้งนั้น ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงราคาประหยัดที่สุดด้วย ที่สำคัญครับ นอกจากไม่มีผลข้างเคียงแล้วคุณมีผลพลอยได้ครับทุกคนที่ใช้ตรงนี้ หลังจากระหว่างใช้ก็สุขภาพแข็งแรงพอใช้เสร็จ ก็ไม่มีใครบอกว่า ดูออกเลยว่าเคยเป็นมะเร็งเพราะทุกคนหนุ่มขึ้นสาวขึ้นทั้งนั้นครับ
ครับ ท่านนี้ครับคุณนกครับอาจารย์ถามว่า หมายความว่า นวัตกรรมแต่ละตัว มีส่วนช่วยกระตุ้นสเต็มเซลล์ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ แต่กระตุ้นสเต็มเซลล์แล้วไปทำให้ กระตุ้น T เซลล์เซลล์ภูมิคุ้มกันในลักษณะแตกต่างกันนะครับ ก็ไปช่วยจัดการการสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลเพื่อแก้ไขปัญหานะฮะ ที่ทำให้เกิดโรคแพ้ภูมิตัวเอง โรคติดเชื้อง่ายทั้งหลายแหล่นะครับ จัดการได้หมดเลย คนละสูตรกันนะครับ เรามีสูตรที่ทำตรงนี้ได้เยอะแยะนะครับ เราก็ทำงานนี้มา ตั้งแต่ปี 2520 นะครับ 46 47 ปีแล้ว แต่ว่าโอกาสที่เราได้ใช้กับ การอาสาสมัครนี่เกินกว่า 20 ปีแล้วครับ